ไปไปไปเก็บเห็ดกัน เห็ดขึ้นเต็มหลังบ้านเลย อืม บานแล้ว เห็ดชาปิยองเนอทุกคน อันนี้ยังไม่บาน อืมนางยังตุมๆอยู่ นู่นเต็มเลย ไม่ต้องเข้าป่าเลยเรา เก็บบ้านก็พอได้แกงแล้วเด้ นี่เด้ นี่เด้ เห็ดเต็มเลยอุ้ย นี่นี่ เพิ่งจะโผล่พ้นดิน นี่อีกหัว อันนี้บานแล้ว นี่ก็บานแล้ว อันนี้ก็บานแล้ว นู่นเต็มเลยทุกคน เห็ดมาเก็บเห็ดกันเด้อ เห็ดขึ้น นางได้ฝนไหม อุ้ยเห็ดเต็มเลย นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 นี่ นี่ เห็ด ปาด เอาละเด้อ สิรวยละเด้อ บัดนี้เด้อ เห็ดขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เอาเด้อ เอาเด้อ รวยคักละเด้อ บัดเนี่ย เห็ดขึ้นเต็มเลย ไปไปไป ย่างไปเบิ่งหลังบ้าน โอ้ย ทางนี้คือหลาย นี่เด้ นี่เด้ เห็ดจ้า เห็ด โอ้โห เต็มเลย ไปดูเห็ดกันทุกคน เห็ดขึ้นเต็มหลังบ้านเลย เป็นตาอ่อนซ่อนแท้เนาะ ป๊าดโธ่ เห็ด เห็ด พี่น้อง เห็ด ว้าย คือบ่แม่นเงินละบัดเนี่ย น่าสิเป็นเงินเนาะ เห็ดเต็มเลยพี่น้อง เห็ดจ้า เห็ดจ้า เห็ด นี่ก็เห็ด นี่ก็บานแล้ว โอ้ย เป็นตาเสีย ไปเก็บเห็ดไปแกง นี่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  ตูมอุยุอยู่ หืม เป็นตะงึด ที่หลังเป็นเงินโปรยลงมาเด้อ อย่าเป็นเห็ด นี่นี่นี่ เต็มสวนหลังบ้านเลย พี่น้อง ดอกก็งามงาม เห็ดเต็มเลย เฮ็ดจังใดบัดเนี่ย เห็ดเต็มหลังบ้านเลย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  แม่ โอ้ยเนาะ เฮาก็ว่าอีหยังขาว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  เห็ดจ้า เห็ดจ้า นี่นี่มาเบิง นี่คือที่ดักผึ้ง นี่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 เขาเลี้ยง ไว้เฮ็ด ไว้ทำน้ำผึ้ง อ่าเห็นบ่ ลุงเฮ็ดไว้ โอ้ย บักแอปเปิลเพิ่น ว้ายอย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบ เห็ดเต็มเลยทุกคน เต็มหลังบ้านเลยจ้า ทางนี้มีหรือเปล่า ปกตินางก็จะขึ้นเป็นหย่อมเป็นหย่อมเนาะ ตรงนี้ไม่มี อ่าแต่ตรงนู้นเต็มเลย เพียบ จับไปแกงซะดีบ่ โอ้ย เห็ดเนาะ เห็ด เห็ด พี่น้องเก็บเห็ด อ่า ไปเบิ่งบักเขือเฮาดีกว่า น้ำเต็มแล้วบ่ โอ้หญ้าสูงแล้ว บักโรบคอปออกมาตัดหญ้าเนี่ยลูก นี่ นี่ก็เห็ด นี่นี่นี่ เดี๋ยวบักโรบคอปมันสิมาตัดเด้นี่ หาเห็ดพี่น้องหาเห็ด หาเห็ด โอ้ย บักฟัก บักฟัก โอ้ย ดูโหระพาแม่ งามพี่น้อง ใบใหญ่คัก อันนี้ อันนี้ยังบ่ฟื้น นี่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  อันนี้กะเพรา นี่หยัง นี่ น้องฟักทองนะจ๊ะ ฟักทองไม่ใช่ฟักยู เฮ้ยหาเห็ดไปเนาะ บักเขือก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง นี่มาดูผักแพ้ว เขาเรียกผักแพ้วหรือเปล่าทุกคน งามงามเพิ่นบ่มักแดดไหม เพิ่นมักอยู่ห่มห่ม เพิ่นบ่มักแดด มักแดดบ่หลายนี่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  อุ้ยดูยอดนี้งามจริงงามจังพี่น้อง สวย งามอีหลี โอ้ยเดี๋ยวต้องตัดดอกให้หนูแตกกระจัดกระจายอีกนะลูกนะ งามมาก งามมาก นะผักบุ้ง ผักบุ้งฝั่งนี้ ผักบุ้งก็กำลังสวยทุกคน นี่ผักบุ้ง ผักบุ้ง ดอกไม้สวนหย่อมน้อยๆปลูก เต็มไปหมดเลย อยากปลูกอะไรก็ปลูกตามใจฉัน อุ้ยงามโบงามโบ เอาดอกไม้มาฝากด้วยจ้า